ค่ะเตรียมเพื่อสมาชิกน้องเขาคนหนึ่งแต่ว่าเขาไม่มา ก็ใส่ขาวๆดำๆก็รู้สึกมันทุกข์ๆไงไม่รู้
ใช่ใช่มันก็
ก็เลยไปเปลี่ยนพี่ขาว
มันก็ทุกตามค่ะ
พี่ขาวบอกว่าน้องไปเปลี่ยนเป็นสีแดงเถอะ ก็เลยลงทุนไปรูดซิปกันในรถกับน้องคุณเมื่อกี้
ใช่ โอ
ก็
้
ก็ได้มาสวยแค่นี้เองค่ะขอบคุณนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
อยาก ไม่ไม่อยากให้น้องก็ได้ฟังด้วยเพราะน้องคนต่อไปก็อาจจะเป็นสมาชิกไลน์แดน
ค่ะ เออ
อ่าค่ะ
ใช่ใช่อยากให้น้องเขาไป
ค่ะ
dance dance บ้าง
ค่ะ เอ่อบอกความรู้สึกที่เราได้มาเจอเพื่อนๆนะคะ
ความรู้สึกความรู้สึกพี่น้อยนะ
พี่ๆน้องๆค่ะ
ในที่นี้เป็นพี่น้อยเป็นน้องของพี่เขาสองคนเท่านั้นเองเอาส่วนใหญ่
ค่ะ จ้ะ
พี่น้อยนี่รักทุกคนค่ะรักมาก รักเทิดทูนรักจนอาจารย์นพวลนับนพอาจารย์นพวล จนอาจารย์จนอาจารย์นพวรรณบอกว่าเธอมากไปแล้วนะ เพลาๆซะมั่ง
อืม
ฟังครูมั่ง
อืม
กินปลาเยอะๆจะได้ฉลาด วันนี้ก็เลยกินหางฝั่งโน้นกินหัวกินกลางฝั่งนี้แต่ว่าหัวไม่ชอบหัวมันเป้งไป ก็ยังไงก็ขอบคุณและก็รักทุกๆคนรักจริงๆรัก line dance รักที่จะอยู่ในตรงนี้ไม่ว่าจะมีอะไรผิดพลาดหรือว่าเออ เหมือนลิ้นกับฟันนะเราพี่น้องกันเหมือนท้องเดียวกันโดยเฉพาะนู้นน้องเขานับถือน้ำใจมากสีสาวผิวสี
ผิวสีแทน
ผิวสีแทนสีขาวอะพี่
อ่าแทนสีขาว
ที่บ้านน้องเขาเรียกน้ำตาลไม่ไหม้
อ๋อน้ำตาลแม่ไหม
น้ำตาลไม่ไหม้
อ๋อน้ำตาลไม่ไหม
ค่ะแต่แม่แต่แม่บอกว่ากล้วยหมกลืม
อ๋อ กล้วยหมกลืม
ค่ะแต่น้องไม่น้องไม่ได้ว่า
หมายความ
น้องไม่ได้ว่าน้องก็สี่คนกล้วยหมกลืมแค่ลืมไว้ในเตานานเท่านั้นเอง
อ๋อแล้วเตานั้นเต็มไปด้วยถ่านด้วยใช่ไหม
ค่ะ yes แต่ก็รักน้อง <laughs> รักน้องค่ะรักน้องทุกคนจริงๆค่ะอยากอยู่ตรงนี้เป็นนานๆเจ็บหัวใจบ้างสนุกบ้างว่ากันไปเนาะ
เป็นเรื่อง ใช่เป็นเรื่องธรรมดาใช่ไหมเราอยู่ด้วยกันนะคะ
ไอเรามีไม้ผลัดอีรามันส่งบ่อยมาก
อีลาแกอย่าส่งไม้หัดบ่อยเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยค่อยพูดค่อยพูด
ค่ะอีรามันส่งบ่อยมาก
อีลานี่คือใครฮะ
อีราคุณนางดอกหลายสีอะ
โอ้โหอีลาคือใครวะ
มันมันเป็นทอมหรือผู้หญิงก็ไม่รู้บางครั้งมันใส่กระโปรงสวยพี่
ไม่แต่พี่ดูมาเหมือนกระเทยใส่กระโปรงมา
มันน้องน้องว่ามันผ่าลูกกระเดือกออกอะ
ว่าไหมว่าไหม
ใช่ใช่
มาใส่กระโปรงแทนที่เนี่ยแทน
พี่ พี่อย่า พี่อย่าว่าน้องเดี๋ยวน้องก็ได้ยิน
นี่ บางทีนะมาใส่กระโปรงมานะ
ค่ะ
เชือกรองเท้า
พี่ พี่พี่ พี่พี่ขนาดถุงเท้ามันยอมสลายน้องแป้งผูกหัวพี่คิดดู
ถุงเท้าผูกหัวมาสายสายเชือกรองเท้ามาผูกคอ
เอาค่ะแล้วก็เอาถุงเท้า
ใช่ ตอนแรกอะพี่ไม่ได้ใส่ไอ้สร้อยมามันจะรองเท้าให้พี่ใส่เป็นสร้อย
ค่ะ พี่แล้วมันเอาถุงเท้าที่ไม่ได้ซักให้น้องก็ผูกหัว ไอเดียสุดยอด สุดยอดทุกอย่างแล้วพี่เรามาวิจารณ์มันทีหลังอย่าให้มันได้ยิน
ใช่ใช่
ว่ามันคือกระเทยผ่าตัด
คือคืองี้อ่าน้องวิกรมจริงๆแล้วเวลาคนเราใส่กางเกงโอเคเดินแมนแมนมากๆโอเควันนั้นมาใส่กระโปรงมาอะไรพี่ข้าวไปได้อย่าง มึงใส่กระโปรงมึงใส่มึงใส่กระโปรงมึงเดินเป็น lady หน่อย
พี่ขาวว่าเพื่อนว่าตัวเองอะไรตัวดี
อะไรเหรอ เนี่ย มันมาอย่างนี้กูอะไรเพื่อกูหวังอะไรมึงบอก
กูกูก็เห็นพี่ขาวเดินแบบมึงเหมือนกันแหละ
นั่นแหละอยู่ไปอยู่ไปไม่เดินทอมสอง
พี่หนูหนูหมดเวลาแล้วยังอ่ะพี่
หมดหมดตั้งแต่ประโยคแรก
พี่หนูหนูหมด โอ้ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะไม่ไม่ถามจริงๆคุณรักสวยรักงามโอ้หมดเวลารักสวยรักงามอย่างนี้เชื่อไหมคะคุณน้อย
ค่ะ หมดเวลา
คุณน้อยใส่ไอ้นี่นอนด้วยไหมคะอยากรู้
ไอ้บางครั้งก็ใส่นอนค่ะพี่พี่รู้ไหมว่าหนูจะบอกความลับนิดนึง
ใส่นอน ว่า
บางครั้งหนูมา line dance เหงื่อโซกหนูกลับไปควันก็ไม่ได้แปรงน้ำก็ไม่ได้อาบหนูก็นอนอย่างนั้นแหละแล้วก็
ตายเราเจอพี่ท้องเดียวกันแล้วเราก็ไม่อาบ
มึงรู้เปล่ามึงรู้เปล่าไอลาก็เป็น ไอลาก็เป็น
พี่บางครั้งหนูตื่นขึ้นมาอาบน้ำตีห้าครึ่งอ่ะพี่
ใช่ไหม
ใช่
เป็นทั้งนั้นเลยเป็นทั้งนั้น
เป็นพี่บางทีปลาท่องโกยังติดเหงื่อหนูอยู่เลย
โอ้ตาย
ขอไปนะคะ
ค่ะ
จริงๆค่ะเรื่องจริง
ปรบมือให้พี่น้อยหน่อยค่ะค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณทุกคน
ค่ะอ่าดิฉัน